โรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคม โรงเรียนดีประจำตำบลรุ่นที่ 1 ตั้งอยู่ในชุมชนโบราณ มีวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาดั้งเดิม คือการทอผ้าขาวม้า และผ้านุ่งเพื่อใช้ในครอบครัว และจำหน่าย การทอผ้าขาวม้าร้อยสีของหมู่บ้านหนองขาว มีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ลวดลายสีสันสวยงามและสดใส ชุมชนบ้านหนองขาวให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น โรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคม เป็นโรงเรียนในท้องถิ่นที่มีความพร้อม และความเข้มแข็งด้านวิชาการ ให้บริการด้านการศึกษา ด้านอาชีพ แก่นักเรียนและมีกิจกรรมที่ให้บริการชุมชนอยู่เสมอ มีการส่งเสริมการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น การทอผ้าขาวม้าร้อยสี มาจัดการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน เป็นผลงาน 1 โรงเรียน 1 อาชีพ 1 ผลิตภัณฑ์
สวัสดีครับผมนายประวิตร สิงห์เรืองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต8นะครับตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาคุณภาพนักเรียนและให้โรงเรียนแต่ละโรงเรียนได้เตรียมความพร้อม ในเรื่องอาชีพแต่ละอาชีพนั้นนะครับทางโรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคมได้นำนโยบายมาสู่การปฏิบัตินะครับโดยการเปิดการเรียนการสอนในรายวิชาทอผ้าด้วยกี่กระตุกนะครับให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนและก็ของชุมชนนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกทักษะด้านการทอผ้าเป็นการสร้างรายได้ให้กับนักเรียนรวมทั้งเป็นการสืบสานอนุรักษ์ภูมิปัญญา ผ้าขาวม้าร้อยสีนะครับซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดต่อกันมาของชุมชนบ้านหนองขาวด้วยครับ
ในการดำเนินงานเริ่มจากการสำรวจวิเคราะห์สภาพปัญหาความต้องการให้สอดคล้องตามศักยภาพ และบริบทของโรงเรียน มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นักเรียนเรียนรู้การทอผ้าขาวม้าร้อยสี จากการปฏิบัติจริง โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี เชิญวิทยากรท้องถิ่นมาสอนการทอผ้าให้กับนักเรียน มีการบูรณาการร่วมกับวิชาคอมพิวเตอร์ ในการออกแบบลายผ้า และการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัย ตามความต้องการของตลาด บูรณาการร่วมกับวิชาคณิตศาสตร์ สอนการคิดคำนวณต้นทุน การตั้งราคา มีการวางแผนการตลาดและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ตลอดจนการพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ และสถานฝึกอาชีพด้านการทอผ้าขาวม้า โดยการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาใช้ สวัสดีค่ะ ชื่อนพวรรณใจจงค่ะ เป็นครูสอนกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี โรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคม เข้าร่วมโครงการโรงเรียนดีประจำตำบลตั้งแต่ปีพ.ศ. 2553 นะคะ เราได้รับการพัฒนาในหลาย ๆ ด้านทั้งด้านวิชาการและด้านอาชีพ สำหรับด้านอาชีพ ได้จัดการเรียนรู้โดยการนำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่น การทอผ้าขาวม้าร้อยสี มาจัดทำเป็นหลักสูตรโรงเรียนในรายวิชาเพิ่มเติมคือ วิชาการทอผ้าพื้นเมือง และการทอผ้าด้วยกี่กระตุก เราเปิดสอนในระดับชั้นม.3 และชุมนุมในระดับชั้นม.4 นะคะ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเป็นการหารายได้ระหว่างเรียนให้กับนักเรียน และเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคต พร้อมทั้งเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาของท้องถิ่นด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ผ้าทอของนักเรียนโรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคมเป็นที่ยอมรับและก็เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ด้วยความโดดเด่นของสีสันที่สดใสและสวยงาม ดังนั้นเราจึงได้รับเชิญเข้าร่วมจัดนิทรรศการต่างๆ เช่น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ซึ่งผลิตภัณฑ์ผ้าทอมือของนักเรียนโรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคม เป็นหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพหนึ่งผลิตภัณฑ์ โรงเรียนและนักเรียนมีความภาคภูมิใจค่ะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์ และสืบสานภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ตลอดจนเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพให้แก่นักเรียนในอนาคตต่อไป
คตสดใส โรงเรียนดีประจำตำบล ของเราทุกคนชุมชนเทิดทู โรงเรียนดีประจำตำบลของเราทุกคนชุมชนเชิดชู ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันสู้สู่ประตูคุณภาพแห่งการศึกษายุคใหม่ มีคอมพิวเตอร์แลบภาษากีฬาดนตรีสวยสะอาดร่มรื่นดีมี ทั้งความปลอดภัย สร้างชนสร้างชาติมั่นคงเกรียงไกร สร้างชนสร้างชาติให้มั่นคงเกรียงไกรต้องเริ่ม
ชอบค่ะ เพราะว่าเป็นภูมิปัญญาของพ่อแม่เรา เลยสนใจที่อยากจะศึกษาเรียนรู้การทอผ้า และก็อยากที่จะสืบสานวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นของหมู่บ้านเราด้วยค่ะ
สามารถประกอบอาชีพได้ค่ะ และเป็นรายได้เสริม เป็นการสืบทอดภูมิปัญญาของท้องถิ่นค่ะ หนูจะไปแปลเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะ เช่นผ้าพันคอกระเป๋าใส่สตางค์ค่ะ
แล้วก็จะออกแบบลายใหม่ให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าค่ะ
นางสาวสวภากพิษหรือว่าครูก้อยนะคะ ก็เป็นวิทยากรท้องถิ่นสอนให้กับโรงเรียนหนองขาวโกวิท ก็ให้ ความรู้กับเด็กที่มาเรียนการทอผ้าคือเป็นภูมิปัญญาของหนองขาว ก็เราก็สามารถให้เด็กทอผ้าเพื่อ จะได้ไป ดำรงอาชีพต่อไปในอนาคต คือมันเป็นภูมิปัญญาของถิ่นของหนองขาว ก็ไม่อยากให้เด็กหนองขาวนี่ได้ทิ้ง วัฒนธรรมของหนองขาวในการทอผ้า ค่ะ
การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าขาวม้าร้อยสี ของโรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคม ได้นำไปฝากจำหน่ายตามร้านค้าในหมู่บ้าน เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมหมู่บ้านวัฒนธรรม เป็นจำนวนมาก จำหน่ายตามงานเทศกาลสำคัญของตำบลหนองขาว เช่น งานสงกรานต์บ้านหนองขาว มีการจัดแสดงนิทรรศการและจำหน่ายในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำหน่ายในงานการศึกษาสร้างชาติคลองผดุงสร้างสุข ณ คลองผดุงกรุงเกษม และในอนาคตกำลังพัฒนาเปิดช่องทางการจำหน่ายแบบออนไลน์ ผ่านช่องทาง Facebook LINE และโรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนและบุคลากรของโรงเรียนใช้ผ้าทอมือจากผลงานของนักเรียนในการตัดเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มและของใช้ต่างๆ การดำเนินงาน 1 โรงเรียน 1 อาชีพ 1 ผลิตภัณฑ์ ผ้าขาวม้าร้อยสีของโรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคม ส่งเสริมการประกอบอาชีพและการเป็นโรงเรียนทำมาหากิน นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติทั้งในและนอกห้องเรียนอย่างมีความสุข ได้ร่วมสืบสานภูมิปัญญาของท้องถิ่นสืบไป
สถานศึกษาชั้นนำ ทั้ง7,000 ตำบลของคนไทยจะก้าวหน้าอีกไกลด้วยปฏิรูปการศึกษา เป็นทศวรรษที่สองที่นำพารัฐบาลเดินหน้ากระทรวงศึกษาเดินตามเร่งกระตุ้นปลูกฝังจิตสำนึก ให้ชุมชนตำบลเห็นดีเห็นงามว่าการ